แน่นอนแน่นอนไม่ต้องกลัวจำได้
ไม่เป็นไรเฮีย
เงินผมครับ
แล้วมึงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมโทรหานะผมมากันนะผมครับ
มันจะโทรทำไม
มากันนะผมอ่ะผมมาดูพี่แสงวันนี้
นั่งก่อน นั่ง
ผมมาดูพี่แสง
ชักดาบเข้าไปหลายเจ้าเลย
มึงมาเนี่ย
ไม่เคยมาครับ
มาดิ
ข้าเคยเห็นไอ้ยืนฝั่งนี้อยู่
ผมมาครั้งแรกครับ
ไม่ครั้งแรกจำหน้ามึงได้
เขามีกล้องลูกหล่อมีกล้องนะ เอาไงเอามีกล้องเอาไง
มึงมายืนข้างกูไปด่าเขาอยู่
อย่า
มึงอย่าบอกว่าไม่ได้ถาม
เขาจำมึงได้นะมึงเอาไปไอ้เหี้ย
ดูกล้องมาเป็นมึงไง
ดาบไม่เป็นน้อยเหรอ มึงไม่ได้มาครั้งแรกกูเคยเห็นมึงอยู่ตรงนี้
ผมมาครั้งแรกครับ
จะดูกล้อง
เดี๋ยวนั่งมึงห้ามเถียง เจ็ดแม่มึงบอกแม่ด่าไปมึงมายืนข้าง
คนเนี่ย
เขาจำมึงได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวถ้ามีกล้องกูตบมึงตายเลยนะเอาไหม
ไม่เปิดกล้องดูเลย
เปิดกล้องแล้วไอ้เหี้ยมึงสลบเลยนะ ไป
ไม่ต้องเดี๋ยวถ้ามีกล้องเดี๋ยวกูตบมึงตายเลยนะแม่นะเอาไหม
ไอ้นี่1,000,000%
ไม่รู้กูใครจะทำอะไรเนี่ยไปด่าเขา
นั่งไว้แล้ว ไม่ผิดหรอก มันชัดเจนอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวเขาไปเปิดกล้อง
ใจเย็นเขาไม่ทำอะไรมึงหรอกฟังนะพี่เนี่ยเดี๋ยวเขาเปิดกล้องแต่ถ้าเกิดมึงรับตอนเนี้ย ถ้ามึงรับตอนเนี้ยมึงไม่โดนนะ
ไม่ใช่ ไม่บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน
บ้านผมอยู่ตรงครับพี่
ตรงไหน
อยู่คลองหลวงครับตลาดพระครับ
เท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่รู้เมื่อวานมันหลายวันแล้ว
ไม่บอก
ฟังจะโก ฟังพี่
ไม่ใช่มันด่าผมเมื่อวานรู้เลยหลายวันแล้ว มันมีอยู่แหละกล้องมา
เขาไปดูกล้องอยู่
ทำไมอ่ะมันมีกล้องวงจรปิด
แล้วถ้ามึงมีแล้ว
ความลับมา
เขาจำมันได้หมดแล้ว จำได้หมดเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเข้า
ไม่ช่วยมึงโดนขึ้นไม่ช่วยมึงนะตรงนี้จ่ายไปอย่าโกหก
เร็วจริง
เขาจำได้ทั้งล็อกไอ้เหี้ยมีกล้องมีกล้อง
ถ้ามึงรับมึงไม่โดนนะกูบอกแค่เนี้ยกูไม่เอาเรื่องมึงคนนึงกูไม่เอาเรื่องมึงคนนึง มึงด่ากูเหมือนกูไม่เอาเรื่องมึงคนนึง
ไม่โดนกระทืบแต่ก็ต้องหาเงินมาจ่าย
มึงไม่โดนกระทืบแต่ถ้าเกิดไม่รับเลย
เอาเร็วใช่เปล่าใช่ไหม ใช่ไหมเขาจำได้ทั้งล็อก
ใช่
ยอมรับ แค่นั้น เดี๋ยวก่อน ให้มันขอโทษไปขอโทษไปเด็กมันไม่มีตังค์หรอก
มี มันมีตังค์
มึงทำผิด
ชักดาบเขา มันเล่นหลายเที่ยวแล้วมันมาต่อหลายเที่ยวแล้ว มันต่อหลายเที่ยวแล้ว บองมันมาต่อหลายเที่ยวแล้วมันต่อหลายวันแล้วกินไปอ่ะ
มันตกเจ็บไปหลายทีแล้ว
หลายวันแล้วกินไปหมื่น
เฮ้ย เดี๋ยวต่อไปนะ พี่ดิต่อไปพี่ มึงไปเรียกญาติมึงมาหาเงินมาจ่ายให้เขา นะไม่งั้นมึงโดนกระทืบ นะ มึงโทรไปเลยมึงโทรไปเลยญาติพี่น้องอยู่ไหนมั่ง
มีตังค์เปล่ามีตังค์เมื่อกี้ผม
เมื่อกี้น้าเขาไปแล้วครับ
เออญาติพี่น้องมึงอยู่ไหนมั่งโทรไปเลย
20,000
เจ็บไปเจ็บได้มันเท่าไหร่
ได้มัน20,000
เมื่อกี้ได้เมื่อกี้เงิน
ตังค์มาเรียกเขาได้ไงวะ2-3 หมื่นเนี่ยเด็กให้
มันหลายวันแล้ว
ให้มันกลับบ้านไป1,000 เออมันเป็นเด็กเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
ไม่ใช่ให้มันเรียกญาติมาให้มันเรียกญาติมา
มีทางมึงเคลียร์ไหม
ให้ไปเท่าไหร่แล้ว
ต้องเคลียร์ต้องให้เคลียร์ให้มันเคลียร์ให้มันเคลียร์ เดี๋ยวนะครับ เฮ้ย มึงมีญาติพี่น้องใช่ไหมให้ญาติพี่น้อง
ผมมาเป็นรปภครับ
อะไรนะ
ผมมาทำงานรปภครับ
มาทำงานรปภแล้วมึงมาเล่นทำเหี้ยอะไร มึงมีญาติพี่น้องบอกญาติพี่น้องมึงไปหาเงินมาจ่ายเขาไม่งั้นมึงไม่ได้ไปไหนมึงอยู่นี่แหละเข้าใจเปล่า
ให้มันติดตัวไปสงสารมัน
แล้วก็เดี๋ยวให้มันมาเคลียร์นี่มึงว่าไหน
อย่าฆ่ามันฆ่ามันก็ตายเปล่า
ไป
ไปเฮ้ย
อย่ามุงไป
เหี้ยอะไรกัน
ไป ยิบหาย
ไป
ไป